ไปดูเรื่องของเงิน 10,000 บาทโครงการดิจิทัลกันบ้างค่ะ ซึ่งเงิน 10,000 บาทของรัฐบาลนะคะได้ชุบชีวิตของสองตายายให้ฟื้นคืนชีพอีกครั้งค่ะ แม้ว่าจะพิการสูงอายุก็ตาม ก็ยังพยายามสู้ด้วยเงิน 10,000 บาทค่ะ เพื่อใช้หนี้เงินดอกรายวัน แล้วก็นำทุนที่เหลือนะคะมาค้าขาย นับว่าเงิน 10,000 บาทของรัฐบาลค่ะเกิดประโยชน์จริง ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงานเรื่องนี้ค่ะ
นายวิเชียรเจริญผลและนางจันทนากลมพไมย สองสามีภรรยาคู่ทุกข์คู่ยาก ชาวบ้านเอกหมู่ที่ 5 ตำบลย่าปล่องอำเภอเมืองศรีสะเกษ ทั้งคู่ต่างได้รับการโอนเงินคนละ 10,000 บาท จากโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาล เพื่อช่วยเหลือกลุ่มคนเปราะบาง และกลุ่มผู้พิการที่จ่ายในรอบแรก ซึ่งนายวิเชียรนั้นเป็นผู้พิการ กว่าจะได้เงินก็ต้องเจออุปสรรค เข้าออกธนาคารธกส.ซึ่งห่างจากบ้านกว่า 10 กิโลเมตรถึง 3 รอบ จึงจะเบิกถอนเงินได้ ทั้งที่ตอนแรกคิดว่าคงหมดหวังเสียแล้ว ซึ่งเงินที่สองตายายได้มา ก็แบ่งไปใช้หนี้รายวันก่อน ที่เหลือก็นำมาซื้อข้าวของเครื่องใช้เพื่อการดำรงชีพ และลงทุนค้าขายต่อ ทั้งปิ้งไก่ขายและขายของหน้าบ้าน เพื่อให้มีกำไรมาจุนเจือครอบครัว
โอ้มันถอดออกเองเลยบ่
ซึ่งเงิน 10,000 บาทของรัฐบาลที่ได้มานั้น
คุณคนสมุทรสาครมาเนี่ย
คือท่อต่อลมหายใจให้สองตายายได้ฟื้นคืนชีพอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง
ผมก็เพิ่งย้าย แสดงว่าถ้าเราไม่มีเงิน10,000 บาทไม่มีโอกาสเป็นเหมือนตอนนี้
ไม่มีแล้ว เพราะว่ามันไปไหนไม่ได้แล้วไงเมื่อก่อนเรายังจ้างได้ เรายังไปรับจ้างทำนู่นทำนี่ไปเหมางานได้ แต่นี้ไปทำอะไรไม่ได้แล้ว เพราะว่าขามันทำอะไรไม่ได้ มันจ้างไม่ได้ มันก็คือต้องจบชีวิตแค่นี้
ครับ
ครับ
ก็แสดงว่าเงิน10,000นี้ช่วยเราหายใจต่อลมหายใจได้อย่างดีเลย
จใจหายใจได้แล้วก็จะสามารถยื่นเวลา ที่ว่าเราฝ่าเราจะตายเนี่ย เราต้องทำเงินได้เยอะกว่านี้ เราไม่ได้ได้แค่นี้
เงินหมื่นก็ลงทุนไป ครึ่งหนึ่งคือ5,000อีก5,000ก็แบ่งจ่ายหนี้จ่ายหนี้ค่าถ่านค่าข้าวค่าอะไร ใช้จ่ายในครอบครัวแฟบสบู่ยาสีฟัน ค่ะ
แสดง
เพราะว่า
ว่าเงิน10,000ที่รัฐบาลให้มาเนี่ยช่วยได้เยอะเลย
ค่ะได้เยอะมาก แต่ก่อนไม่ปิดหมดนะไม่ได้อยู่เพราะว่าไม่มีอะไร ไปหากิน
ครอบครัวของนายวิเชียรเจริญผลและนางจันทนากลมพไมยสองสามีภรรยาคู่ทุกข์คู่ยาก แม้ว่าจะเป็นผู้สูงอายุ แต่ก็ต้องเลี้ยงดูหลานอีก3ชีวิต ที่ลูกสาวได้ทิ้งไว้ให้ตายายเลี้ยงตั้งแต่เด็ก ขณะที่บ้านที่ตนอยู่อาศัยก็เป็นที่ดินของคนอื่น ครอบครัวจึงประสบปัญหาหลายอย่าง โดยเฉพาะรายจ่ายที่มากกว่ารายได้ จึงทำให้มีหนี้สินรายวันตามมา ซึ่งหากไม่ได้เงิน 10,000 บาทของรัฐบาล ก็คงไม่มีวันนี้ ที่สามารถนำเงินที่เหลือ มาต่อยอดขายไก่ย่างราคาถูกเพียงไม้ละ10 บาทเท่านั้นเอง เพราะต่างเป็นคนจนจึงต้องเข้าใจหัวอกคนจนด้วยกัน แม้ว่าจะได้กำไรนิดหน่อยก็ตาม แต่ว่าคนที่ซื้อกินก็อิ่มอร่อย จึงต้องขอขอบคุณรัฐบาลที่เห็นใจคนจน และช่วยเหลือคนจน จนได้ลืมตาอ้าปากอีกครั้ง ซึ่งสองตายายก็ฝากขอบคุณมานะครับ ท่านนายกอิง ชัดชัยพรหมาถ่ายภาพ กฤตภาคกล้วยนิด ทีมข่าวสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดศรีสะเกษรายงาน
ก็
ก็
ดีใจกับคุณตาคุณยายนะคะที่เงิน
อา ครับ
10,000 บาทเนี่ยมีค่าแล้วก็นำไปต่อยอดอาชีพด้วย
ใช่ครับเพราะถือเป็นเขาเรียกตัวอย่างที่ดีนะคือไม่ใช่ได้เงินหมื่นปุ๊บแล้วสุดท้ายก็คือเอาไปซื้ออย่างอื่นแล้วมันหายไปแต่นี่เป็นการนำกลับมาต่อยอดให้มีรายได้เพิ่มมากขึ้น
ค่ะ อ่า ใช่ ค่ะ
นะครับเลี้ยงดูตนเองต่อไปอะ